ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะมีแล้วก็สู่ZELOZนะนี่ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะ หรือผม แต่ผมไม่มาเล่นเกม Minecraft นะครับ ก็ว่านะว่าที่ผมไม่ได้อัดคลิปหรือลงมา2เดือนกว่าๆเนี่ยผมก็นะมาอันนี้คือผมจะมาชี้แจงว่าทำไมถึงผมไม่ได้ลงคลิปมา2เดือนกว่าๆนะ ก็ฮาร์ดดิสก์ผมเสียด้วยนะ ก็ฮาร์ดดิสก์ผมเสียไงตัดต่อคลิปก็ไม่ได้ แล้วก็โปรแกรมตัดต่อคลิปหาย แต่โปรแกรม OBS ไม่หายนะ ก็ตามปกติดี แต่แบบว่าโปรแกรมตัดต่อก็ไฟล์งานที่เคยทำไว้ตั้งแต่ตอนนั้นหายหมดเลยครับ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรนะ มันแบบว่าเสียดายไหมที่ฮาร์ดดิสก์เสียไป ผมก็ว่าเสียดายนะที่ผมทำแบบยังไงอะเรียกว่างานอะอยู่ในนั้นหมดเลย อยู่ในดีหมดเลยนะ ก็มันหายไปหมดอะมันหายแบบว่า โอ้โห แบบยังไงดีอะหายแบบไร้ร่องรอยอะแบบว่าไม่มีการแบบกลับคืนมาเลยมันนั้นเลยนะ ก็แบบว่ายังไงอะมันยังไงอะอุ้ยอุ้ยเต้นอีกเต้นอีกยังก็แบบว่ามันจะมาผมมันยังไงดีอะไฟล์งานผมหายผมก็เลยมันต้องมานั่งทำใหม่ <laughs> เอ้ยก็ต้องได้ฮาร์ดดิสก์ใหม่แล้วนะ ก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรลงหรือคอนเทนต์อะไรลงก็สามารถนะ คอมเมนต์ผม คอมเมนต์ ไอ้ทวีคอมเมนต์ที่ผมจะลงคลิปนี้ไปเลยได้นะ ก็คือว่าถ้าผมลงคลิปนี้ไปก็คือคอมเมนต์ได้เลยว่าจะให้ผมทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าจะเอาคอนเทนต์แบบ Minecraft ดีนะ คอนเทนต์แบบ Minecraft นะ ไปเรื่อยๆเลย ก็แบบนั้นแหละ ก็มีอยู่เท่านี้นะ ก็แบบว่ามันไม่มีอะไรมากมายอ่ะนะเพิ่งได้ฮาร์ดดิสก์มาไม่กี่วัน เสียใจฮาร์ดดิสก์เก่า งานไฟงานหาย <laughs> ผมก็มาชี้แจงเท่านี้แหละครับนะ ก็ผมไม่ได้หายไปไหนแล้วนะ แล้วยอด sub ก็อย่าพึ่งลดลงด้วยนะครับนะ ก็ผมไม่ได้หายไปไหนแล้ว ทั้ง2เดือนกว่าเนี่ย ผมไม่ได้หายไปไหนหรอกครับนะ ฮาร์ดดิสก์ผมเสียก็เลยแบบยังไงอะ ไฟล์งานหายแค่นี้นะ ที่ผมเล่าไปตั้งแต่แรกจนจบนะ ก็มีเท่านี้นะครับนะ ก็สำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ลืมกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะ อย่าลืมกดแชร์ ให้คนอื่นดูด้วยแหละนะว่าผมไม่ได้หายไปไหนนะทั้ง2 เดือนเนี่ย อย่าลืมด้วยนะ ถ้าผมหายไปมา2 เดือนอีก ครั้งนี้คือถ้าผมหายไปมา2 เดือนอีกนี่คือครั้งนี้ผมไม่ได้หายเสียนะผมติดเรียนด้วยแหละนะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ กดแชร์ด้วยกดไลค์กดไลค์แค่ทีเดียวนะกด subscribe แค่ทีเดียวนะอย่ากด2ทีนะไม่เอาไม่เอาไม่เอากดแค่ทีเดียวพอนะ ก็นะครับเขาก็สำหรับวันนี้ครับขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ